สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับด้วงสวยๆกันนะครับ นี่ครับผมทำไว้แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นตัวเล็กนะครับ สวยงามมากและเท่เลยนะครับ นี่ครับ ใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่เป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ใช้สีอะไรก็ได้ตามความชอบเลยนะครับ ผมใช้สีเหลืองนะครับ เริ่มพับกันเลยนะครับ ขั้นแรกพับกระดาษเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพับครึ่งนะครับ ให้ประกบกันแบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับด้านข้างมาให้ประกบตามรอยกับเส้นกึ่งกลางนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ จะได้เป็นรอยรูปแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เอามือสอดเข้าไปนะครับ และใช้นิ้วดันลง และดันด้านบนลงนะครับ ตามรอยที่เราพับเลยนะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพับด้านข้างนะครับ พับเฉียงนะครับ พับเฉียงแบบนี้นะครับ ให้ประกบตามรอยกับเส้นกึ่งกลางนะครับ พับโดยการหันด้านที่เปิดได้แบบนี้ออกนะครับ หันด้านที่เปิดได้แบบนี้ลงมานะครับ จากนั้นต่อมากางออกและใช้มือสอดเข้าไป และใช้นิ้วดัน และค่อยๆพับลงมาตามรอยที่เราพับเลยนะครับ จากนั้นทำแบบนี้ไปทั้งหมดประมาณ4มุมนะครับ ทั้งหมด4มุมนะครับ ผมจะขอสคริปต์นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับเพื่อไม่ให้ ท่านผู้ชมเสียเวลาดูนะครับ ผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ ต่อมาให้เราหันเป็นรูปแบบนี้นะครับเอาด้านปลายแหลมอันเล็กนี่หันขึ้นนะครับ หันออกนะครับ และพับเฉียงนะครับ แบบนี้ครับ ให้ประกบตามรอยนะครับ หรือบางคนจะหันแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ตามถนัดเลยนะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นต่อมาให้เรากางออกนะครับ และ ใช้มือสอดตรงนี้และดันขึ้นนะครับ และใช้นิ้วดันด้านข้างนี้เก็บเข้าไปตามรอยเลยนะครับ ค่อยๆนะครับขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ตรงตามรอยกึ่งกลางนะครับ และเอาลงนะครับ จากนั้นทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะครับ โดยที่พับมุมที่เป็นรอยเส้นแบบนี้นะครับ ถ้ามุมแบบนี้คือไม่ใช่นะครับคือผิดนะครับ ผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ ต่อมาให้เราหัน ทางมุมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบทางที่เป็น แบบโล่งเลยนะครับ ชิ้นที่เป็นแบบโล่งไม่มีลวดลายนะครับ หันและดูได้นะครับ เราสามารถดูได้ครับให้ตรงนี้มันหันเหมือนกันและเท่ากันนะครับ ต่อมาให้เราพับตรงนี้ลงมานะครับ พับลงมาทั้งอันเลยนะครับ แบบนี้ครับ และพับ เฉียงไปนะครับ ตามรอยเส้นนะครับ เห็นรอยเส้นตรงนี้ไหมครับ พับเฉียงไปให้ติดเลยนะครับ หันทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ จากนั้นจะได้เป็นรอยแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราจับจีบตามรอยเลยนะครับ ให้ใช้นิ้วดันด้านข้างแบบนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ และพยายาม พับตรงนี้นะครับ พยายามพับตรงนี้ให้ เป็น รอยเส้นตรงนะครับ ตรงด้านข้างนี้นะครับ ให้เท่าๆกันด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ และค่อยๆกดลงนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ค่อยๆกดลงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะยากเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ชำนาญแล้วก็ถือว่ายากเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา พับด้านข้างนะครับ โดยการ พับตรงนี้มานะครับ พับเฉียงมานะครับ ทั้งอันเลยนะครับ ให้ประกบตามรอยกับเส้นกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น กางออกนะครับ และพับทั้งหมดไปด้านหลังนะครับ ตามรอยที่เราพับไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา พับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่อันนี้พับเก็บเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงที่เราพับอยู่นี้ตรงที่เป็นแหลมๆยาวๆแบบนี้จะเป็นส่วนของขานะครับ ส่วนตรงข้างบนนี้ที่เป็นแหลมๆนี่จะเป็นส่วนของเขานะครับ ต่อมาข้างหลังนี้ก็พับเหมือนกันเลยนะครับ เช่นเดิมเลยนะครับ พับมาเลยนะครับ ให้ตรงรอยกับเส้นกึ่งกลางครับ ทั้งสองข้างเช่นเดิมนะครับ ตรงขานี่หลายๆคนจะสับสนนะครับ ก็ค่อยๆทำตามผมไปได้นะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการตัดแต่งส่วนขานะครับ โดยการตัดด้านข้างแบบนี้นะครับ ตัดไปจนถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ตามรอยเส้นเลยนะครับ ตามเส้นกึ่งกลางครับ ประมาณนี้ครับ ตัดทั้งสองข้างครับ ต่อมาให้เราตัดส่วนนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะตัดแตกต่างนะครับ โดยการตัดกึ่งกลางเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาเราจะทำส่วนขากันแบบจริงจังแล้วนะครับ โดยการพับเฉียงนะครับ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างทุกขั้นตอนเลยนะครับ ทุกคู่เลยนะครับ และพยายามพับเฉียงให้เท่ากันด้วยนะครับ ต่อมาขาคู่นี้ก็พับลงมาเหมือนกันนะครับ แต่จะอยู่ต่ำกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อมาขาคู่สุดท้ายแล้วนะครับ ให้พับลงมาเยอะๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะพับขาคู่หลังลงนะครับ ให้เรากางตรงนี้ออกก่อนนะครับ และกางคู่นี้ออกก่อนด้วยนะครับ และพับตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ และพับเก็บเช่นเดิมเลยนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะงงๆหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำไปได้ครับ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเราจะพับส่วนขาเพิ่มเติมนะครับ โดยการพับเฉียงไปนะครับ ขาคู่หน้าพับเฉียงขึ้นไปนะครับ กางออกนะครับ และ พยายามใช้นิ้วดัน และ พับขึ้น และพร้อมเก็บตามรอยที่เราพับเลยนะครับ พับทั้งสองข้างทุกคู่เลยนะครับ คู่นี้ให้เราพับ ขึ้นไปเหมือนคู่แรกนะครับ แต่คู่สุดท้ายจะพับลงนะครับ เอาละครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะพับส่วนตูดนะครับ โดยการพับตรงนี้เก็บเข้าไปนะครับ เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ พับเก็บเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ ผมขอปรับแต่งส่วนเขามันหน่อยนะครับ ทำตามผมได้นะครับ ปรับแต่งให้มันดูมีมิติและสมจริงมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ด้วงของผมนะครับ สวยงามมากและเท่เลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> อันนี้แบบเล็กของผมนะครับ เป็นเหมือนตัวแม่ลูกเลยนะครับ ก็จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมไอซ์ด้วยนะครับ และผมลาไปก่อน สวัสดีครับ